รักผูกพัน ไม่ทอดทิ้งกัน เพราะว่าคริสตจักรคือครอบครัว โบสถ์คือบ้านของพวกเรา
CGN Thai.
ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Living Life โดย CGN Thai นะครับสื่อคนไทยเพื่อคนไทยทุกคนครับ พบกับผมนุโรจน์ พานิชครับเช้าวันนี้เรามาดูต่อนะครับกำลังตื่นเต้นเลยสนุกเลยนะครับในยอห์น สิบสาม สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบแปด นะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับยอห์น สิบสาม เป็นเป็นไฮไลท์ครึ่งหลังของพระคัมภีร์พระธรรมยอห์นเลยนะครับที่พระเยซูได้เริ่มจากการล้างเท้าสาวกนะครับมีอยู่สี่หัวข้อที่เราได้แบ่งปัน สี่ เอช นะครับอย่าลืมนะครับ Humble Happy Heart แล้วก็วันนี้ Harmony ครับก็คือสี่ใจนะครับเริ่มจากการถ่อมใจครับพระองค์ทรงถ่อมพระทัยถ่อมใจสุขใจรู้และทำตามใช่ไหมครับแล้วก็ทุกข์ใจครับเพราะถูกทรยศและวันนี้ครับร่วมใจนะครับถ่อมใจสุขใจทุกข์ใจและเราจะร่วมใจกันวันนี้นะครับ
ยอห์นบทที่สิบสาม ข้อสามสิบเอ็ดถึงสามสิบแปด
เมื่อเขาออกไปแล้ว พระเยซูจึงตรัสว่า เดี๋ยวนี้บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติแล้ว และพระเจ้าทรงได้รับพระเกียรติเพราะบุตรมนุษย์ ถ้าพระเจ้าทรงได้รับพระเกียรติเพราะบุตรมนุษย์ พระเจ้าก็จะทรงให้บุตรมนุษย์มีเกียรติในตัวเอง และจะทรงให้มีเกียรติเดี๋ยวนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย เราจะอยู่กับพวกท่านอีกหน่อยเดียวเท่านั้น ท่านจะเสาะหาเรา และอย่างที่เราพูดกับพวกยิว และตอนนี้เราก็พูดกับท่านด้วย คือ ที่ที่เรากำลังจะไปนั้น พวกท่านไปไม่ได้ เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่าน คือให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าท่านรักกันและกัน ดังนี้แหละ ทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา ซีโมนเปโตรทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะเสด็จไปที่ไหน พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ที่ที่เราจะไปนั้น ท่านจะตามเราไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ แต่ท่านจะตามไปภายหลัง เปโตรทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทำไมข้าพระองค์ถึงตามพระองค์ไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ ข้าพระองค์จะสละชีวิตเพื่อพระองค์ พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านจะสละชีวิตของท่านเพื่อเราหรือ เราบอกความจริงกับท่านว่า ก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธเราสามครั้ง
เอเมนนะครับพี่น้องครับในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามนะครับสามสิบเอ็ดถึงสามสิบแปดวันนี้ในธีมของเราคือการร่วมใจนะครับ ว่ารักผูกพันไม่ทอดทิ้งกันนะครับเพราะว่าคริสตจักรคือครอบครัวโบสถ์คือบ้านนะครับ พระเยซูเนี่ยในข้อสามสิบเอ็ดนะโอ้อ่านแล้วประทับใจมากเลยนะครับพระเยซูได้บอกว่าเมื่อเขาออกไปแล้วพระเยซูจึงตรัสว่าเดี๋ยวนี้บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติแล้วพี่น้องคำว่าได้รับเกียรตินั้นหมายถึงที่พระเยซูได้ ใช่ไหมครับมาตายเพื่อเราครับและพระเยซูจะเป็นฟื้นคืนพระชนเพื่อเราเมื่อเราได้กลับใจเชื่อวางใจในพระเยซูเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์พี่น้องสิ่งนี้พระเยซูรักเราครับและพระเยซูอยากให้เราทำไมครับในข้อสามสิบสี่ต่อมา พระเยซูให้บัญญัติใหม่ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะครับว่าพระเยซูให้เราทำไมครับรักกันและกันครับ พระเยซูบอกเรารักท่านมาแล้วอย่างไรท่านก็จงรักกันและกันอย่างนั้นโอ้พี่น้อง สิ่งนี้นะครับสไตรค์หรือว่า โดนในใจผมมากเลย พระเยซูบอกให้เราทำไมครับรักกันและกันเหมือนที่พระเยซูทรงรักเราพระเยซูรักเราจนพระเยซูได้ ตายเพื่อเราโอ้โหพี่น้องแล้วเราจะรักแบบพระเยซูได้ไหมครับอย่าหนุนใจนะครับลองคิดใครควรดูเช้าวันนี้นะครับให้เรารักกันและกันอย่างแท้จริง พระเยซูยังตรัสตอบในข้อสามสิบห้าต่อมาว่าถ้าท่านรักกันและกันดังนี้แหละ ทุกคนจะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา โอ้พี่น้องสุดยอดจริงๆให้เรารักกันและกันนะครับ เราจะสำแดงความรักของพระเยซูจนคนมากมายครับเขาจะรู้เลยว่าเราเป็นคริสเตียนเพราะเรารัก กันและกันพี่น้องถ้าเราดูครึ่งแรกนะฮะยอห์นหนึ่งถึงสิบสองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะมีคำว่ารักเนี่ยสิบสองครั้ง เฉลี่ยบทละครั้งนะฮะบทละครั้งแต่หลังจากสิบสามครึ่งหลังมาเนี่ยเริ่มแต่พระเยซูทรงล้างเท้าสาวกเนี่ยนะครับถึงจนจบเล่มยี่สิบเอ็ดบทเนี่ยนะฮะครึ่งหลังสามสิบสามถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีคำว่ารักถึงสี่สิบสี่ครั้งด้วยกันโอ้โหพี่น้องไหมครับพระเยซูเน้นมากเลยครับเป็นภาคปฏิบัตินะครับให้เรารักกันและกันอย่างแท้จริงนะครับเป็นภาพ คำว่ารักผูกพันกันและกันเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงภาพถึงเรื่อง ในเดือนสิงหานะครับปีสองพันห้า ผมจำได้ปีนั้นมีเฮอริเคนที่อเมริกาครับชื่อว่าแคทรีนา น้องเป็นเฮอริเคนที่น่ากลัวและรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา ทำไมครับเป็นพายุที่พัด กระหน่ำนะครับแล้วก็พังทุกอย่างเป็นหน้ากลองนะครับผ่านไปที่ใดก็พังพินาศไปหมด พบว่ามีต้นโอ๊คครับ เจ็ดร้อยต้น มีสี่ต้นที่ไม่อยู่ด้วยกันเนี่ยถูกพัดพาไปแต่เจ็ดร้อยต้นที่เหลืออยู่นะครับ พบว่าอยู่ด้วยกันไม่เป็นอะไรอ่ะ นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็งงสิครับพบว่าเมื่อพายุยิ่งมาเนี่ยมันทำให้รากของมัน อย่างลึกลงและ พันผูกกันและกันยิ่งแข็งแรงขึ้น พี่น้องครับคำว่ากันและกันยังสำคัญครับพี่น้องครอบครัวคริสตจักรเราจึงต้องการกันและกันนะครับจะเหมือนดั่งต้นโอ๊กที่รากของเราได้พันผูกกันและกันเอเมนไหมครับพันผูกกันและกันนะครับทุกคนสำคัญเราจะไม่อยู่คนเดียว isolate นะครับถูกทำลายได้แต่เราจะผูกพันกันไว้อย่างรากลึกและพันผูกกันไว้เหมือนต้นโอ๊กนะครับแม้พายุแห่งปัญหาเข้ามาในชีวิตของเราในคริสตจักรของเราในครอบครัวของเราเราจะทำไมครับมีกำลังและเราสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้วันนี้ H Harmony ครับร่วมใจกันรักผูกพันกันครับไม่ทอดทิ้งกันผม ได้รับคำหนุนใจผ่านชีวิตศิษยาอาวุโสครับอาจารย์กอบชัยจิรธิวัฒน์ท่านรักไปเยี่ยมการเยี่ยมเยียนผู้ป่วยครับท่านจะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องท่านใดไม่สบายเนี่ยนะครับท่านจะไปเยี่ยมเยียนด้วยตัวท่านเองรักผูกพันไม่ทอดทิ้งกันนะครับมีท่านหนึ่งครับมีเป็นคำพยานชีวิตนะครับชื่ออาจารย์สิทธิโรจน์ ตอนนั้นก็เป็นสมาชิกนะครับไม่สบายป่วยนะครับหนักนะครับเป็นมะเร็งนะครับที่เตียงโรงพยาบาลอาจารย์กอบชัยไปนั่งข้างๆครับไปอ่านพระคัมภีร์ให้ฟังโอ้โห พี่น้องภาพนั้นยังประทับ ตาตึงใจจารึกไว้ในแผ่นดวงใจเราทุกคนเลยนะครับทำให้เราอยากจะไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยนะครับ อาจารย์โรจน์หลังจากวันนั้นได้รับกำลังใจครับแล้ววันนี้ท่านเป็นนักเทศนานะครับเป็นทีมสบของคริสตจักรเพราะว่าอะไรครับเพราะได้รับกำลังใจรับการเยี่ยมเยียนรักผูกพันครับไม่ทอดทิ้งกัน ดร.บิลลี่เกรแฮมได้บอกว่าการที่เราเป็นคริสเตียนนั้นมากกว่าการกลับใจแบบเร่งด่วนนะครับแต่เป็นกระบวนการให้เราได้เติบโตในการติดตามพระเยซูและเราจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเอเมนไหมครับหนุนใจนะครับเราทุกคนนะครับเป็นคริสเตียนที่เราเติบโตไปเรื่อยๆครับเติบโตเป็นกระบวนการที่เราจะติดตามและเราจะเติบโตและเราจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเอเมนไหมครับพี่น้องเราจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นนะครับจะเติบโตมากขึ้นดร.ริกวอร์เรนได้สอนเราว่าวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับเราต้องการกันและกัน ท่านได้กล่าวสุนทรพจน์ในงานรับปริญญาแห่งหนึ่งนะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยในวาระสุดท้ายเนี่ยบนเตียงพะงาบพะงาบเนี่ย ไม่มีใครเลยครับบอกอาจารย์ริกวอร์เรนเนี่ยผมมีถ้วย trophy อย่างดีนะครับถ้วยรางวัลอันนี้ถ้วยน้ำนะถ้วยรางวัลอย่างดีถ้วย trophy ผมมีเงินเยอะใน account ไม่มีฮะ วาระสุดท้ายของชีวิต เขาบอกอาจารย์ริกวอร์เรนว่าอาจารย์ครับ ช่วยตามคนที่ ผมรักมาหาผมหน่อย อาจารย์ครับช่วยตามคนที่รักผมมาเยี่ยมผมหน่อยวันสุดท้ายครับของชีวิตเรา เราต้องการอะไรครับนั่นคือความรักความผูกพันต่อกันและกันเราต้องการพี่น้องครอบครัวคริสตจักรนะครับ ผมถามพี่น้องว่า what do you want เราต้องการอะไรครับพระเยซูได้ตอบว่าเราต้องการกันและกัน เราจึงรักผูกพัน ไม่ทอดทิ้งกัน และพระเยซูมาตายเพื่อเรานะครับ ประทับใจนะครับนี่คือช่วงเวลา The Last Supper ที่พระเยซูได้ทรงถ่อมพระทัยถ่อมใจพระเยซูให้เราสุขใจเพราะเราฟังแล้วเราทำตามพระเยซูสอนเรื่องความทุกข์ใจให้กับเราและวันนี้สุดท้ายครับร่วมใจกัน พระเยซูอยากให้เราร่วมใจกัน Harmony เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนครอบครัวคริสตจักรนะครับผมมีช่วงเวลายากลำบากในชีวิต ยามที่คุณพ่อผมจากไปอยู่กับพระเจ้าครับ ผมจำได้ช่วงโควิดผมเศร้าโศกเสียใจ แม้แต่ในโรงที่โรงพยาบาลนะครับมีพี่น้องได้มาเยี่ยมมาเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในงานไว้อาลัยงานพิธีต่างๆ พี่น้องก็ก็ให้ให้กำลังใจทำให้ผมมีกำลังใจครับมีพี่น้องที่อยู่เคียงข้างอย่างแท้จริง ใน อยากจบด้วยเรื่องนี้ในสงครามรบครั้งหนึ่งที่ ที่รุนแรงมากครับ แล้วก็มีทหารนายหนึ่งนะครับก็ถูกยิง แล้วก็อยู่ในท่ามกลางสมรภูมิครับ พังงาบพังงาบอยู่ เพื่อนทุกคนก็หลบในบังเกอร์เรียบร้อยนะครับ แต่ในเขามี motto ใช่ไหมครับทหารจะมี motto ว่า no one left behind เราจะไม่ทิ้งกัน จะรักผูกพันไม่ทอดทิ้งกัน มีทหารนายหนึ่งครับกัดฟันนะครับวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนลากเพื่อนมาเขาก็ถูกยิงปัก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 แล้วก็ลากสุดท้ายลากมาในหลุมบังเกอร์ได้ นะครับทั้งคู่ก็ หายใจรวยระรินเลยนะครับเพราะถูกกระหน่ำมากมายแต่เพื่อนคนนั้นที่ได้รับการช่วยเหลือก็หันมายิ้มแล้วบอก ฉันรู้แล้ว ว่านายต้องมา เพื่อนเชื่อครับว่าเขาจะมาช่วย เพื่อนนั่นเองเพราะรักผูกพันไม่ทอดทิ้งกัน วันนี้นะครับถ้าพี่น้องเจอความยากลำบาก และพี่น้องอาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะไปช่วยคนอย่างมากมายนะครับ วันนี้เราจะช่วยเหลือกันและกันเองไหมครับเพราะเรารักผูกพันครับไม่ทอดทิ้งกันคริสตจักรคือครอบครัวของพวกเราครับ โบสถ์เป็นบ้านของเรานะครับอธิษฐานด้วยกันสาธุการพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ ที่เราจะรักผูกพันไม่ทอดทิ้งกันคริสตจักรคือครอบครัวของเราโบสถ์คือบ้านของเราเราจะดูแลกันและกันช่วยเหลือกันและกันเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์ให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันรักกันและกันจนคนมากมายได้รับพระพรผ่านชีวิตของพวกเราทุกคนขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ พี่น้องทุกท่านนะครับฝากพี่น้องช่วยติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ CGN Thai นะครับในทุกสื่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับหรือสื่อต่างๆนะครับพี่น้องอย่าหนุนใจนะครับพี่น้องสามารถเขียนแนะนำนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะและพี่น้องเป็นพรสามารถอธิษฐานเผื่อครับและสำคัญอย่างยิ่งนะครับพี่น้องช่วยกันถวายทรัพย์เผื่อนะครับเพื่อ CGN Thai นะครับสามารถผลิตคลิปที่เป็นประโยชน์ได้อย่างมากมายและพี่น้องทราบนะครับทุกคลิปของ CGN Thai นะครับมาจากเงินถวายของท่านนะครับอย่าหนุนใจเราทุกคนนะครับที่เราจะช่วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ